สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะเซิร์ฟอะไรนะลืมละลืมชื่อเซิร์ฟ โอเคครับ
MC-GARACHO
แล้วตอนนี้อยู่กับใครครับ หลายคนอะ
อยู่กับคนแน่ๆคงไม่ใช่หมา
หลายคนมาก
โอเคครับมา
เอ้ยเข้ามาได้ยังเข้ามาได้ยัง
ก็ ได้แล้วครับ
เข้าได้แล้วพี่
ไม่แหลกแล้วด้วย
ได้แล้วได้นานได้นานเลย เป็นหมาตัวไหนก็ไม่รู้
เซิร์ฟนี้เดี๋ยว ให้แอ
2015เนี่ยใครก็ไม่รู้
ดพาทัวร์หน่อยดิ
แอดยังเข้าไม่ได้เลยแอดบอก
เอาตัวนี้
ใครจะพาทัวร์ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะออกเกมแล้ว เล่นอะไรกันไปก่อน
ทำไมเหรอ แล้วใครจะพาทัวร์เซิร์ฟเนี่ย
น่ารักจง
ก็ได้ไงใครมีโปเกมอนบินก็พากันบินไป
มาตามมา
มา ใครจะพาทัวร์ครับ
ไม่เอาเสียงลาพี่มันดัง
มาเดี๋ยวเราพาทัวร์เองก็ได้มาตามมา
มา
แลกกับโปเกมอนบิน
ชื่อเกมชื่อว่าอะไร
มีตัว
โอ
พูดมา
นี้ไหมโปเกมอนบิน
เคครับมาผมจะขี่เมตากอสนะ
ผมมีแต่โปเกมอนเดิน
ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้กดเซิร์ฟ
ต้องบอกด้วยนะครับตรงนี้คือ
นี่โปเกมอนบิน
เอาไว้แลกเปลี่ยนโปเกมอนหรือฮิวอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็อันนี้คือที่ชาร์จและอันนี้คือที่ล้างฟอสซิลนะครับโอเค และอันนี้ก็คืออะไรสักอย่างนะครับที่มันมีดาบเพชรอยู่ด้วยแล้วทำไมเงียบกันจังเลย และนี่ก็คือร้าน PVP นะครับไป แล้วใครขี่ลูเคียเล่นครับ กระตุกมาก โอเคครับอันนี้ก็คือ ที่ซื้อสินค้าและบริการทั้งหลายแหล่ ไปเขียบ เฮ้ยทำไมเงียบกันจังอะ ฮัลโหล โอเค นี่นะครับก็คือที่ซื้อของแต่ไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับไป แล้วเงินแล้วอย่าถามนะเงินหาจากไหนเพราะผมก็ยังไม่รู้เลย
นี่ตรงไหน นะเงินนะเดี๋ยวเราบอกวิธีหาให้ก็ได้
นกเหล็ก
เงินหาจากไหนครับ
เงินนะครับ วิธีแรกนะครับเติมนะครับเอาง่ายๆครับ
วิธีที่สองไม่มี
ขายพวก TM นะครับ
ตีเสร็จแล้วหนีอ่ะ มาดีแน่จริงอ่ะ
ขายพวก TM ของ
หมดว่าไม่
TM ลักกี้ไม่ก็ EMP แชร์อย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าจะหาเทพนี้เซิร์ฟนี้ไม่มีเทพเกิดนะครับ
หาเทพใช่ไหมครับ
แต่ก่อนเคยมีนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะครับ อันนี้คือที่เวลนะครับ
หาเทพอะ
สำหรับคนที่โหดโหดโอ้โหหัวติดสำหรับคนที่โหดโหดนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแบบพวกเวลเยอะๆนะครับแถวนี้
เสียงเบาเนาะ
โอเค
กดในเซิร์ฟห้ามใช้เอ็กซเรย์ให้แอดเห็นอย่าทะเลาะกันด้วยครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตีกันเล่นๆแบบเป็นเพื่อนกันนี้แล้วตีกันเล่นๆอย่างนี้แอดไม่ว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่รู้จักกันแล้วก็มาตีกันอย่างนี้คือ ขังคุกครับ กี่นาทีไม่รู้จำไม่ได้นะครับ โอเค
มันจะมา50 ปีแล้ว
แล้ววันนี้ก่อนจากลานะครับก็จะมาไฟโปเกมอนกันนะครับมาใครจะไฟ
ครึ่งชั่วโมง
แต่คนที่ขี่ลูเกียเมื่อกี้ไม่เอานะ
ไอ้บอไฟไอ้บอไฟ
ใครขี่ลูเกียเราไม่มีลูเกีย
มาครับมา ก่อนจบครับก่อน
ไอ้บอไฟไอ้บอไฟไอ้บอไฟ
จบคลิป ก่อนจบคลิปครับมาเร็ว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 ใครจะไปอ่ะผมปาตัวแรกแล้วอ่ะ
เนี่ยใครเนี่ยเฮ้อใครเนี่ยเฮ้อแม่งมาตีเฉยเลย
พี่เกม
ผมเองครับ
เออ
ตอนนี้พี่เกมก็จะลิซาดอนคุง
ตีผมอะอยู่ดีๆมาตีผมอะเอา
เป็นไปได้นะครับ คุณพี่เกมเขาก็มาแข่งกับผมนะ
เห็นเปล่านี่มันกุ๊กไก่เลยนะ
โอ้โห ลิซาดอนยังตาย เอ้ยไม่ใช่ลิซาดอนดิ
ผมไม่มีลูเกียผมมีแต่โบแบนเดอร์ดูดิ
ลูคาริโอ เอ้าทำไมมันเปลี่ยนตัวของมันเองอะฟรีเซอร์มาดิ
ผมมีแต่โบแบนเดอร์
ฟรีเซอร์ธาตุน้ำแข็งลืมไปไม่ไอเราก็นึกว่าธาตุน้ำไอ้บ้า
เทพเทพเทพ
เทพจะแพ้แล้วนะจุดนี้
เทพ
ผมขอ
พวกเทพก็อย่างนี้แหละตลก
ไปยังไม่หยุดยัง ไม่หยุดแม่งหนีอยู่ เอาเข้าไป
ตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะบอกหน่อยดิ
โอ้โหลูเกียนะครับจุดนี้เจอลูเกียเข้าให้แล้ว
เอา
ลูเกียธาตุน้ำครับ
ลูเกียทุยลูเกียธาตุน้ำ
เทพมหาสมุทรเว้ย
ลู เกียตายไปแล้วนะจุดนี้
เดี๋ยวมัน
ลูเกียธาตุพลัง
คือเกียร์ไม่ใช่ธาตุน้ำ
ลูเกียธาตุอะไรเหรอ
ลูเกียธาตุพลังจิตกับอะไรไฟอิง
ชาแสง
เออใช่ใช่
อ้าวผมเหลือแต่ไฟเยอร์ตัวเดียวแล้วจุดนี้ดิซาดอนตายไปดิ
แพ้ครับ
ดิซาดอนรีบๆตายก่อนจบคลิปเร็วๆอีกทีนึงอีกทีนึง
ตีคนเล่น
ดิซาดอนจะตายแล้ว
เทพ แห่งไฟ
เทพกะโหลก
ยังจะมาอีกเหรอเนี่ย
ตายแพ้ลอกแพ้
โอ้โห
แพ้แพ้
ตอนนี้
แพ้แพ้
บอกว่าเอาคนที่ไม่มีลูเกียไอ้นี่ลูเกียปลาเลย
ตอนนี้กิจกรรมแจกบอลนะครับเราจะทำการแจกบอลนะครับ
จากบอลออกมาดิ
อ้าวครับผมจะบอกแล้วครับตอนนี้นะครับใครเข้ามาอีก 50 คนนะครับแอดเขาแจกเขาจัดหนักครับเข้ามาเลยครับเข้ามาให้เยอะๆนะ
ใครตีกู ตีผม
แจกบอลแจกบอล
แอดให้อะไรครับแอดให้อะไรครับแอดถ้าเกิดเข้าถึงครบ 50คนครับ
ให้อะไรก็ได้ แจกบอลแจกบอล
แอดให้อะไรอ่ะ
แจกบอล
อันนี้แอดให้อะไรไม่รู้นะตอนนี้ขอรักษาก่อน
อุ้ยข้าพเจ้าไม่ใช่แอป
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยขอบอลมึงดิ
บ๊ายบายครับ
แม่ง